เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับใครก็ไม่รู้ วันนี้นะครับผมผมจะมาทำการรีวิวผล love rework ใหม่นั่นเองนะครับผมนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลยเลย let's go มาเริ่มกันที่สกิล Z กันเลยดีกว่านะครับผมสกิล Z เป็นการเอาหัวใจออกมาแล้วครับผมแล้วก็ยิงออกไปเป็นแบบตุ้มขี้แตกตายละลายเป็นโกโก้ครันช์ทันทีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีก็แล้วกันเผื่อว่าจะมีคนตาถั่วที่มองไม่ทันนะคะอ่าเนี่ยยิงออกไปก็กลายเป็นตุ้มขี้แตกนะครับผมอ่ะขี้แตกดูทันหรือยังคนตาถั่วทั้งหลายอ่ะจริงๆผมไม่ได้ว่านะอ่าขอโทษด้วย <laughs> อ่ะมาต่อไปกันดีกว่าสกิล X โอ้มันเป็นการเรียกธนูออกมานั้นเราก็ยิงออกไปไหนดูซิยิงออกไปเป็นไรโอ้มันยิงม้วนด้วยนี่ไงเป็นแบบเอ่อหัวใจแดนเหรอหัวใจดาวกระจายแบบเนี้ยใช่ไหมยิงออกไปอ่าถ้าจะไม่ผิดมันจะม้วนเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันจะม้วนอีกหรือเปล่านะจุ๊บอ่าโอเคม้วนเยี่ยมมากเลยนะเวลายิงมันก็จะแบบซิกแซกโอเคนะครับผมเรามาดูกันที่สกิล C กันดีกว่าปั๊บเอ้าเอ่อผมว่าไม่ใช่แล้วมันต้องชาร์จนี่ถ้าจะไม่ผิดนะมันต้องชาร์จเดี๋ยวเรา cooldown ใหม่ก่อนแป๊บนึงไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหรอกอ่าในที่สุดก็ชาร์จเสร็จแล้วแล้วก็กดค้างไงต่อโอ้มีเสียงจุ๊บขึ้นมาด้วยแล้วก็ปล่อยบึ้มอ่าคราวนี้ไม่เป็นโกโก้ครันช์นะมันเป็นซีเรียลแทนนะนะแล้วก็เอฟเฟกต์ก็ทำได้ดีกว่าแต่ก่อนนะเพราะว่าแต่ก่อนมันกลางมากแค่ปล่อยโอ้ฉันเก๋มากเลยนะประมาณเนี้ยนะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาดูสกิล V กันเลยดีกว่าปั๊บเออเหมือนว่าสกิล V นะครับผมเป็นการเรียก เอ็น พี ซี ออกมาช่วยตีเรานะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆในการฟาร์มเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่ามันจำกัดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมซึ่งตัวเดียวในนาที่นี้เนี่ยมันสุ่มมาจากเพื่อนของเราใน Roblox นะครับผมแล้วก็เขาจะใช้ดาบคาเวนเดอร์นะเอามาทะลวงไส้คุณนะครับผมจนคุณ dead นั่นเองนะฮะโอ้ตอนเช้าแล้วเหรอเนี่ยเรามาดูสกิล F กันดีกว่าโอ้นี่มันโดฟามิงโกกับชาติมาเกิดช้าๆอ่าสำเนียงของผมตอนนี้มันเหมือนเกย์ตัวนึงนั่นแหละพี่หลามของเราน่าจะไม่ถูกใจสิ่งนี้เอาเป็นว่านะครับผมนี่คือนกโดฟามิงโกนะครับผมที่กลับชาติมาเกิดนะฮะเอ่อผมพูดสลับอีกแล้วมันคือนกฟามิงโกนะครับผมที่กลับชาติมาเกิดอ่าเอาง่ายๆไทม์ไลน์หลักก็คือโดฟามิงโกโดนผมอัดตูดจนตายนะครับผมจนเกิดมาเป็นนกฟามิงโกนะครับผมให้ผมขี่นะครับผมนอกจากที่เราจะขี่นกฟลามิงโกได้แล้วเนี่ยเราสามารถใช้สกิลอื่นตอนที่เราบินได้นะครับผมอ่านี่ไงจุ๊บ สกิล X สกิล Z สกิล C blah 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 สกิล V ก็ทำได้นะครับผมอ่านะครับผมคลิปก็ต้องจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมเออตามสูตรนั่นแหละกดไลค์แล้วก็กดปุ่มสีแดงที่เรียกว่า Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอให้โดฟามิงโกของเราที่กลับชาติมาเกิดให้ bye bye ทุกคนดูหน่อยเร็ว